同学们好，欢迎你们来到学习中文。สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อนางสาวลลิชดาวงดอนมานะคะ หรือว่าเหล่าซือมิ้งนั่นเอง มีหน้าที่รับผิดชอบในรายวิชาสอนภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เหล่าซือก็ขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีผู้ปกครอง และก็นักเรียนที่น่ารักของเหล่าซือนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับภาษาจีน ในรูปแบบของออนไลน์ 第一课บทที่หนึ่ง数数หรือ数字นับเลข ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือมิ้งก็จะพานักเรียนมารู้จักกับจำนวนเลขในภาษาจีน โดยการนับหนึ่งถึงสิบ แต่ก่อนอื่นจะเข้าเนื้อหาเหล่าซืออยากจะให้นักเรียนลองฝึกร้องเพลงตามคลิปของเหล่าซือต่อไปนี้นะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลย
一二三四五六七八，汉语数字，汉语数字，就是就是汉语数字，汉语数字。一二三四五六七八九十九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงที่เราซื้อให้ฝึกร้อง สนุกไหม อย่าลืมไปฝึกร้องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ ต่อไปนี้นะคะ เราซื้อมิ้งก็จะพามานับหนึ่งถึงสิบกันนะคะ เรามาดูกันเลย หนึ่ง อี สอง 二 สาม 三 สี่ 四 ห้า 五 หก 六 เจ็ด 七 แปด 八 เก้า 九 สิบ 十ค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนตัวเลขกันอีกรอบดีกว่านะคะเด็กๆ โดยการที่เหล่าซือจะอ่านให้ฟังก่อนสองรอบนะคะ และหลังจากนั้นนักเรียนก็ลองอ่านตามเหล่าซือนะคะ อย่าลืมนะคะ อ่ะ มาดูกันเลย ตัวที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่งภาษาจีนเรียกว่ายังไง อ่านว่ายังไง มีใครรู้บ้างไหม มาดูกันเลย หนึ่งในภาษาจีนนะคะ อี อี ไหนเด็กๆลองอ่านตามเหล่าซือสิคะ เออ เออ ไหนลองอ่านตามเหล่าซือสิคะ หมายเลขต่อไป ชัน ชัน ไหนลองอ่านสิคะ หมายเลขต่อไป 是是ไหนลองอ่านสิคะ หมายเลขต่อไป 五五ไหนลองอ่านสิคะ อ่ะ หมายเลขต่อไป เหลี่ยว เหลี่ยว ไหนลองอ่านสิคะเด็กๆ อ่า หมายเลขต่อไป ชี้ ชี้ ไหนลองอ่านสิคะ หมายเลขต่อไปเลย ปา ปา ไหนลองอ่านตามสิคะ เก่งมาก เจียว เจียว และหมายเลขสุดท้ายของเรานะคะคือ十十ไหนเด็กๆลองอ่านตามสิคะ หลังจากเรานับหนึ่งถึงสิบภาษาจีนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาดูเรื่องคำศัพท์กันดีกว่า ไปเลย 生词คำศัพท์ใหม่ จี แปลว่ากี่ ใช้ในประโยคคำถาม ใช้ในการถามจำนวนที่ต้องการทราบ 岁 ขวบ ปี ใช้ในประโยคคำถามในการถามอายุ เช่น你几岁แปลว่า คุณอายุกี่ขวบ คุณอายุกี่ปี เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฟังคำศัพท์จากที่เหล่าซือเอามาฝากแล้ว นอกจากจะมีคำศัพท์แล้ว เหล่าซือก็ยังมีเพลงฝึกทักษะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย
波泼摩佛的特那勒，咯科呵，叽叽西，支持是日子子四，支持是日子子四。这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。啊我鹅，一无语，这是汉语韵母歌。啊我鹅，一无语，啊我鹅，一无语。这是汉语韵母歌，好朋友一起唱歌。
ค่ะ เราก็มาถึงสคริปต์สไลด์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เหล่าซือก็ขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจเรียนกันในวันนี้ด้วยนะ และอย่าลืมฝึกฝน ทบทวนคำศัพท์ และร้องเพลงของเหล่าซือด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เหล่าซือเป็นห่วง และเจอกันค่ะ